พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ถ้าหากว่าท่านทำจนคล่องว่องไวรวดเร็วทันใจถูกต้องเป็นธรรมเนี่ย อาจจะมีสติเพิ่มขึ้น จะมีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาท่านจะรู้ตัวเองว่าเรามีปัญญาแล้ว ปัญญาตัวนี้ไม่ใช่ปัญญาไปอ่านหนังสือหรือว่าไปทำอะไรปัญญาแก้ไขปัญหา จะไปเรียนต่อหรือจะไปทำอะไรมันก็คล่องแคล่วไปหมดทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ จะทำอะไรก็ มันมีเหตุมีผล จากสมาธิภาวนานั้นสัมปชัญญะปะพะก็เรียกว่าตัวสมาธิของกรรมฐาน รู้ตัวอยู่ในสัมปชัญญะปะพะ รู้เท่าทันเหตุการณ์ของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น จะเป็นอารมณ์ร้ายอารมณ์ดี จะอารมณ์อย่างไรก็ตามมันจะรู้ทันไปหมด พอรู้ทันแล้วอารมณ์ร้ายมันจะหายไปอารมณ์ดีก็มาแทนที่สมาธิก็ดีขึ้น จะเกิดผลเกิดมรรคในตัวเองอีกมากหลาย
สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง